เห็นเงาตัวเอง ในกระจกงง น้องแมวฮะ ที่หลงมาอยู่กับเรา แต่ก่อนนี่ไม่ให้เข้าใกล้เลยทุกวันนี้ มาเล่นในออฟฟิศเฉยเลยฮะเนี่ย หลงมาจาก ที่อื่นครับเลยมาอยู่กับเราแบบนี้ ตอนนี้ขี้เล่น เจ้าแมวสามสี เริ่มเข้าใกล้ได้เลยครับทุกวัน อืม รู้ว่าโดนแอบถ่ายที่ท่า มาได้แล้วมาได้แล้ว แมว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  แมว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  ตื่นเช้ามาเล่นทุกๆวัน ตีสี่ก็ตื่นแล้วครับ ตื่นมาเล่น ชอบเล่นรองเท้า ชอบกัดรองเท้าครับ อยู่ตัวเดียวไม่มีเพื่อนน่าสงสารยังเลย ไปไหน พอโดนแอบถ่ายรู้เลยครับนอนนอน ไปนอนแล้ว น้องเหมียวน่ารักครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับกัน เมียวเมียวเมียวมานี่มา มาเนี่ย มาเนี่ย มามามาเลย มาเลย แมว มานี่เรา ความน่ารักน่าชังของของน้องแมว น้องเหมียวสามสีครับที่ หลงเข้ามาในบ้านเรา ก็เลยเลี้ยงเอาไว้ครับตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว แต่ก่อนมานี่ ทั้งท้องเสียทั้งผอมครับเหลือแต่กระดูก ตอนนี้อ้วนท้วนนะฮะอ้วนท้วนเข้าไปพี่น้องอุดมสมบูรณ์แล้ว นี่กินก็เก่ง ร้องก็เก่ง ร้องร้อง สวัสดีครับก่อน น้องชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยเร็ว แนะนำตัวเร็ว เอาแนะนำตัวหน่อยครับ ดูใกล้ๆดูเจ้าน้องเหมียวน่ารักน่ารักใกล้ๆครับ ความน่ารักน่าชังครับ งงนะงง <laughs> น้องเหมียวงงครับ สวัสดีครับผม นี่ ไหนน่า ไหนน่า <laughs> น่ารักครับ น้องเหมียวก็น่ารักครับผม นี่นี่ ตอนนี้เล่นเล่นเหนื่อยแล้วก็มานอนพักครับ หลังจากมาถึงก็ร้องโวยวาย ต้องได้กินก่อน ต้องให้อาหารกินก่อนครับถึงจะ พออิ่มแล้วก็นี่ก็เล่น เล่นอิ่มหิวอีกก็ร้องอีก อยู่กับน้องแมวครับเป็นเพื่อนครับยามเช้า นะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ แฟนเพจเราก่อนครับผม ให้ดูสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับไหนหนูหนูหนูเป็นไง นี่ หนูยกมือมา อืมทักทายด้วยกันครับเฮ้ย ตกใจ หนูตกใจครับ ไม่ใช่หนูแมวตกใจ <laughs> อ่ะบ๊ายบายก่อน